วัสดีครับชาวชิบะเลียนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ใน NierReincarnation นะครับ นานๆมาทีแต่เราก็ยังอัปเดตกันอยู่เสมอ <laughs> อ่ะ ทำไมให้กีอะไรด้วยล่ะ <laughs> อ่ะโอเค เรามาดูกัน มันมีอีเวนต์ใหม่มาครับ นี่ <laughs> แล้วก็มีตัวละครใหม่ด้วย แล้วก็มีอีเวนต์จะไปด้วย แล้วก็รวบสามอย่างเข้ามาไว้ด้วยกันเลยทีเดียว <laughs> เออ อ่ะเราโหลดแป๊บหนึ่ง อีเวนต์ใหม่เป็นอีเวนต์ เอ่อ Record นะครับ เป็นอีเวนต์ของตัวละคร ที่ชื่อว่าลีออนนะครับ หน้าตาก็คือเจ้าชายที่ถูกไล่ออกมาจากเมืองนั่นเอง เออ แต่ว่าไปผมก็นึกขึ้นมาได้เลยว่า ผมยังไม่ได้ทำ story ต่อเลยนะ เออ ที่ค้างไว้แต่วันนั้นนี่ครับ อ่ะ แล้วก็มีตัวละครใหม่นะครับ คือโนเอลนั่นเองฮะ นี่ฮะ Seed of Shadow ครับ อ่า ลีออน ผูกโบมาเชียว <laughs> ผมว่า อ่า นี่นะครับ จะได้ตัวสามดาวนะ อ่า แต่งตัวเป็นสาวมาเชียว จริงเป็นผู้ชายป่ะ ตัวนี้เป็นผู้ชายนะ ลีออนอ่ะ เออ เป็นปรินซ์นะ เออ เป็นองค์ชายนะ <laughs> งงไปเลย เออ ประมาณนั้น อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อ่า มี เอาที่อีเวนต์ก่อนละกัน สำหรับอีเวนต์ก็เหมือนเดิมนะครับ เข้าทาง sub quest อ่า sub quest นี่ตรงนี้ แล้วก็ sub quest นะครับ ซึ่งก็คือตรงนี้นั่นเอง ผมยังไม่เล่นเลย มีทั้งหมดเหมือนเดิมนะ มี hard แล้วก็ very hard นะครับ มีสิบฉาก ซึ่งหมายความว่าทั้งหมดจะได้เพชร ห้าพันสี่ร้อย เพชรนะครับ อ่า แล้วก็ตัวละครให้แลก ก็จะมีน้องลีออน แล้วก็มีคาถาไฟนะครับ อ่า คาถาไฟนี่ เออ แล้วก็แลกไว้ก็ดีครับ แล้วก็จะมีนี่ อีเวนต์ทุกครั้งก็จะมีของสำคัญคือ Insignia Skill กับ Insignia Quality ให้แลกทุกครั้งเสมอนะครับ ซึ่งอันเนี้ยสำคัญ สำคัญยังไง ก็คือมันจะ มีแค่ อีเวนต์ละหนึ่งอันนะครับ ตัวละหนึ่งตัวละครใช้ Insignia of Skill สองอัน อาวุธหนึ่งชิ้นใช้ Insignia of Quality สี่อัน ซึ่งมันเยอะมากนะครับ อ่า อ่ะ นั่นแหละประมาณนี้ อ่า เรามาเล่นกันแลกของกันนะครับ อันถัดไปก็คือ อีเวนต์ อีเวนต์ เอ่อ อีเวนต์ นี่ อะไรนะ อีเวนต์ Dragon Dragoon หรือว่า เอ่อ Drakengard นะครับ จะไปวันที่ ยี่สิบสี่ ซึ่ง อีกคืออีก สี่ วันนะ รีบเล่นนะ ใครยังฟาร์มไม่เสร็จอ่ะ ผมก็ฟาร์มจนกากกระอ่วนไปแล้วนะครับ ก็ควรจะแลกให้เยอะๆ ผมก็ยังเหลือพวกก้อนหินพวกนี้ที่ยังไม่ได้แลกต่อสักที แต่ว่าไปก็เดี๋ยวก็แลกเลย อัน อันไหนมีน้อยๆ ผมต้องแลกอันนั้น อูไบรท์ มีแปดก้อนนี่แลก แลกไปก็แป๊บเดียวก็จะหมดแหละ อ่า ประมาณนี้ รีบแลก รีบฟาร์มนะครับ เหลือเวลาอีกสี่วันนะครับ แล้วค่อยไปฟาร์มอีเวนต์ใหม่ อีเวนต์อยู่ถึงสิ้นเดือนไหม อีเวนต์ใหม่ อ่า ใช่ป่ะ ใช่แหละ อีเวนต์ใหม่อยู่ถึงวันที่ สามสิบ นะครับ ตุลาคมนะครับ ก็มีเวลาค่อนข้างน้อยนะครับ ผมคิดว่าเขากำลังเริ่มเร่ง patch นะครับ ตอนนี้ เพราะว่า อย่างก่อนหน้านี้ก็จะ อ่า ก่อนหน้านี้ก็จะแบบว่า นานกว่านี้ อ้าว แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เอ๊ะ แป๊บหนึ่งครับ ใส่เข้า พอไม่ได้ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ เขาเริ่มเร่งแผ่นแล้ว อ่ะ อ่ะ แล้วเราไปดู summon กันต่อ เออ ผมก็ มันพอไม่ได้แล้ว ผมเสียใจ ผมไม่รู้ต้องทำไง อ่ะ ตัวใหม่ก็คือน้องโนเอลนะครับ โนเอล โนเอลนี่ตัวเป็นตัวสีดาวมาใหม่ครั้งแรก ตัว โนเอลตัวนี้เป็นตัวที่รู้สึกว่าเก่งนะ ผม ผมคิดว่าโนเอลตัวนี้เป็นตัวที่ดีเลยแหละ อ่ะ เดี๋ยวมาดูในจัดลำดับนิดนึงก่อนรีวิวนะครับ Strongest Character นะครับ สำหรับโนเอลเป็น Attacker ที่ อ่า พลังโจมตี ห้าพันห้าร้อย นะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่า ดูสิ อ่า อันนี้ Arena นะครับ โนเอลอยู่ตรงไหน โนเอล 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 โนเอลก็คือใส่หน้ากากใช่ไหม ตัวนี้คือตัวที่ใส่หน้ากาก อ่า ใช่ อยู่นี่ อ๋อ อยู่ rank A นะครับ โอเค ไม่เหมาะกับ Arena อ่า แต่ว่าลง quest ดีนะครับ เนื่องจากว่าน้องมี skill ที่ อ่า เลือดเยอะตีแรงนะครับ อันนี้ก็คือบอกว่า อ่า พลังโจมตีเมื่อ เอช พี มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะ damage increase สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือ ห้าร้อย damage แล้ว ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ damage แล้วยังบวกอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะครับ ก็คือถือว่าดีมากๆ อันนี้ก็คือบวก attack ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเยอะ อืม แล้วก็ตัวนี้ก็คือ อ่า นี่ครับ ถ้าเกิด เอช พี ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะ recover recover เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือจะเติมเลือดขึ้นมาให้เด้งขึ้นมา แต่ทำให้ maintain damage ได้อยู่ ซึ่งเนี่ยคือดี อ่า แต่ว่าอย่างว่าครับ ก็คือ agility มันต่ำ แล้วก็หอกพลังโจมตีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็เลยทำให้เป็นตัวที่ไม่ค่อยเหมาะกับ Arena นะครับ แต่ว่าเป็น Spear User ที่ใช้ลง อ่า พวกคอนเทนต์ต่างๆได้ดีนะครับ ส่วนอันนี้ อ่า หอกนะครับ หอกอันนี้เป็นหอกที่ทำให้ อ่า ติดพิษนะครับ ห้า turn ก็ cooldown ยี่สิบ วิกับ สิบเก้า วิ อันนี้ตีแล้วดูดเลือดด้วยธาตุน้ำอีกแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นหอกน้ำที่พลังโจมตีเยอะนะครับ เมื่อเทียบกับหอกน้ำอันอื่น อ่า แล้วก็บวกคีสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Attack ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคีสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าดี ปกติส่วนใหญ่มันจะบวกมา สิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง เออ อันนี้บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ดีเลยนะ อันนี้ก็เป็นหอกที่ดีนะ แต่ผมว่าตัวไม่ limited ก็ไม่ต้องรีบจั่วครับนะ ในความคิดผมนะครับ อันนี้ขวานครับ ดาบใหญ่ธาตุน้ำนะครับ พลังโจมตี สองพันแปดร้อย เยอะมากนะ <laughs> อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นขวานแบบเดียวกับ skill แบบน้องโนเอลนั่นเองครับ ก็คือนี่ พลังโจมตีบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ เอช พี มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แต่ cooldown นานมากนะ ยี่สิบเจ็ด วิ ไม่เหมาะกับ พี วี พี อย่างแรง อ่า อันนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามครั้งนะครับ ตรงไปตรงมา บวก Attack แล้วก็บวก อ่า นี่ครับ เติมเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ เอช พี ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณนี้ ก็คือดี ดีในแบบของนางแหละ อ่า แล้วก็มีตัวโนเอล สามดาวด้วย อ่า แต่สามดาวก็ไม่เป็นไร ตัวสามดาวเราไม่ค่อยซีเรียสนะ เออ ประมาณนี้ อ่ะ ก็สำหรับรีวิวก็จะของตัวละครโนเอลก็คือดี ก็คือดีแหละ เป็นตัวที่เก่งนะ เป็นตัวที่ใช้ พี วี อี ได้ดีมากตัวหนึ่งนะฮะ เก่ง เก่งกว่าหลายๆตัวที่เคยออกมา แต่ว่า อืม เนื่องจากมันไม่ limited นะครับ ก็ข้ามข้ามไปก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวผมว่าหลังจาก Drakengard สาม จบเนี่ย มันจะมีอะไรมา มันจะต้องมี อ่า มันจะต้องมี น่าจะเป็น NieR Automata Rerun ไหม Rerun NieR Automata แล้วก็เพิ่ม ทู พี Ageha ใช่ไหม น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เออ แล้วก็ มาพร้อมกับ Pretty Rate ด้วยนะครับ ก็เก็บเพชรไว้ก่อนนะครับ จังหวะนี้ อ่ะ ประมาณนี้ สั้นๆ แต่ได้ใจความ แปด นาทีเองคลิป อ่ะ สำหรับเนียก็สั้นๆประมาณนี้แหละ ก็คืออีเวนต์ใหม่ แล้วก็อีเวนต์เก่าจะไป มีตัวใหม่มา ตัวใหม่ก็ดีด้วย อะไรประมาณนี้ อ่ะ ยังไม่เลิก ยังเล่นอยู่ แต่ว่าเล่นแบบ เล่นแบบเหนื่อยๆ ก็คือเก็บฟาร์มของครบแหละมั้ง เออ ตี เอ่อ ตี Dark Weapon Quest ทุกวัน ฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ แต่ก็ เออ แต่ก็กำลังเจ็บปวดใจอยู่ว่า เออ เกมมันเหนื่อยมากเลย แต่ story ใหม่ก็ไปเล่นอยู่เรื่อยๆนะ เออ ประมาณนี้แหละ คนอื่นเขาก็ยังเล่นกันอยู่ แต่ผมว่าคนน่าจะเล่นน้อยลงหน่อย เออ เยอะเลยแหละ ไม่ใช่หน่อย <laughs> โอเค ประมาณนี้ฮะ เจอกัน คลิปนี้สั้นๆครับสำหรับนี้